ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Minty Smile นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไป ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อน้องฉันไม่อยากถอนฟัน จะเป็นยังไงไปรับ ถึงแล้ว คุณป้าคะหนูขอเอาช็อกโกแลตเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีกว่า พี่หวานคงไม่ว่าหรอกมั้ง เอ๊ะมีรถมาไหมนะโอเค ไม่มา ดีจังเลยไม่มา จะถึงบ้านแล้ว เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว พี่หวานคงไม่รู้หรอกมั้งเพราะเราซื้อมา3 อัน ถึงบ้านแล้ว พี่หวานคงไม่รู้หรอก กลับมาแล้วค่ะ อ้าวไปซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ซื้อ1 อันค่ะ โอ้ทำไมวันนี้ซื้อน้อยจังเลย ไม่ค่อยอยากกินค่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วเรา โอ้ไปนอนดีกว่า ไปนอนดีกว่า ขอ
แม่แล้วขายของเยอะมาก
อาบน้ำดีกว่า สดชื่นจังเลยอะ สดชื่นสดชื่น ทำไม หาชุดนอนแป๊บ พี่ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะ นอนห้องพี่นี่แหละไม่ต้องไปนอนห้องตัวเองหรอกห้องพี่นี่แหละ ค่ะพี่หวาน โหรายงานเสร็จแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อละกัน ไม่ต้องอาบน้ำหรอกเปลืองน้ำ
มีน้องหอย
โอเคน้องหลับแล้ว ปวดฟันขึ้นมาน้องเป็นอะไรไหมเนี่ย นี่น้องจะโกหกพี่หรือเปล่าเนี่ย
เขาบ้านกัน เดี๋ยวค่อยมาอีกนะ
เอ้ย ตื่นมาแล้ว อุ้ยอยากไปซื้อหนมอ่ะ
มีว่าตอนเแล้วเสร็จแล้วค่ะลูก
ถึงแล้ว
ลูกจะไปเที่ยวไหน
มาซื้ออีกแล้วเหรอจ๊ะใช่ค่ะคุณป้าหนูชื่อมิวนะคะ โอเคซื้อได้เลยจ้ะขอบคุณค่ะ
ถึงบ้านถึงบ้าน
โอ้ย เกือบมาไม่รอดแล้วเรา รถมันไม่ชอบมา รถมาไหมเนี่ย ไม่น่ามาหรอกมั้ง
พี่ไปแบกก่อน
ถึงแล้วไปเปลี่ยนชุด
พี่ไปแบกก่อน
แล้วก็ขอกินขนมแป๊บ อร่อยจังเลยนอนต่อดีกว่า ขอฟรี โอ้ยตื่นแล้ว นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห8 โมงแล้วฉันตื่นตั้งแต่8 โมงเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่น่าจะตื่นสายอะไรขนาดนี้เลย ฉันไม่น่าตื่นสายเลยอะ ขี้เกียจตื่นสายอะ นี่วันแรกเลยนะที่ฉันตื่นสายเนี่ยโอ้ยต้องทำรายงานอีกฉันรู้แล้ว โอ้ยนี่มัน มีพิรุธปะเนี่ยโอ้ยมิวมีพิรุธปะเนี่ยอย่าให้รู้นะว่ามีพิรุธอะ ชุดไหนดีนอ เอาชุดโอ้ยชุดนี้ก็มันแต่งงานเกินไปเอาชุดนี้แล้วกัน ขอเปลี่ยนสีชุดก่อน โอเค อ้าวพี่ตื่นแล้วเหรอ ทำไมพี่ตื่นเร็วจังเลยอ่ะ พี่ตื่นเร็วอ่ะ ทำไมพี่ตื่นเร็วจัง โอ้ยพี่ตื่นตั้งแต่8 โมงนู่นเธอตื่นตั้งแต่9 โมงนู่น โอ้โหนี่มัน9 โมงแล้วเหรอพี่โอ้โหต้องอาบน้ำแล้ว โห9 โมงแล้วทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ โอ้โห นี่มันก็9 โมงแล้ว ดีนะที่เมื่อคืนไม่ได้ ดีนะที่เมื่อคืน กินขนมโกดน่ะ ดีนะที่เมื่อคืนกินขนม ถ้าไม่งั้นนะโดนพี่จับได้แน่ ชุดนี้ละกันเอาแบบนี้ละกัน พี่หนูจะไปซื้อขนมอีกนะ โอ้ยเดี๋ยวก็ปวดฟันหรอกหนูซื้ออันเดียวเอง ได้ ปั่นจักรยานไปเอาที่บ้านพ่อดีกว่า ไม่ต้องไปหรอก ไปเอาเงินที่บ้านพ่อดีกว่า จะได้มีเงินไปซื้อขนมช็อกโกแลต
ไปซื้อช็อกโกแลตอีกกันนะ
ทำไมพ่อมายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย พ่อชอบยืนหน้าบ้านแน่เลย วันนี้หมาประจำบ้านพ่อนี่นา บ้านพ่อชอบกัดเรา บ้านพ่อ หมาบ้านพ่อเนี่ยมันชอบกัดเราจริงๆเลยเนี่ยไอ้แลมโบ้เนี่ย พ่อชอบมายืนข้างหน้าแน่เลย ไปร้านค้าดีกว่า
มีช็อกโกแลต
เดินเหนื่อยมากเลยต้องวิ่งด้วยอ่ะ
นี่อร่อยจังเลย
โหดีนะที่ไอไม่มีใครอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ไม่งั้นนะโดนแน่
เอาไป เก็บ
ขอข้ามไปเลยละกัน โอเค ถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะถึง อยู่ไกลกับตั้งบ้านเราอีก นี่ไงมาซื้อช็อกโกแลตและ ป้าคะหนูมาซื้อช็อกโกแลตค่ะ อันเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยซื้อ3อันไปเลย ถึงแล้ว นี่ขอกินหน้าบ้านก่อนละกัน ขอกินหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จ อร่อยจังเลยอะ อร่อยจังเลยกินให้หมดไปเลยเว้ยอีกอันหนึ่งค่อยกินพรุ่งนี้ละกัน พ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รุ่งนี้ค่อยกินละกัน อ้าวไปซื้อช็อกโกแลตมาอีกหรือเปล่าเนี่ย หนูไม่ได้ซื้อเลย หนูซื้อแค่นมเปรี้ยวเอง โอ้โห นมเปรี้ยวเหรอ แกก็กินไม่ได้นี่นานมเปรี้ยวอ่ะ กินได้ พี่ไม่ต้องมาแสดงละครเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
เอารูบิกมาเล่นดีกว่า 5 นาทีผ่านไป
ค่ะเสียใจให้ด้วย
โอ๊ย เจ็บฟันจังเลยอ่ะ
นะคะเสียใจ
เก็บรูบิกก่อน ไปแปรงฟันดีกว่า เจ็บฟันมากเลย แปรงฟันรอบที่หนึ่ง โอ๊ยทำไมยังไม่เจ็บทำไมยังไม่หายปวดทีเลยแปรง อีกดีกว่า โอ้นี่แปรงไป2 รอบแล้วยังไม่หายฟันเจ็บฟันเลยอ่ะอย่างนี้ต้องบอกพี่แน่เฮ้ยไม่กล้าบอกพี่เลยว่าเราปวดฟัน ยังไงก็ต้องรวบรวมความกล้าอยู่ดีแหละ พี่ อะไรอีก อย่าไปซื้อขนมเข้าใจไหม ไม่ใช่ อ่ะเราไม่ได้ไปซื้อช็อกโกแลตแล้วไปทำอะไร หนูเจ็บฟันนั่นไง นั่นไงเห็นไหมกินช็อกโกแลตเยอะมากเกินไปเห็นไหมปวดฟันเลยไหนบอกว่าไม่ปวดไง ไป มาเลยมาเลย มาเลย ไป ชอบกินช็อกโกแลตมากดีนะ
ละครสั้น
ถึงแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอ ว่าไงครับ พอดีว่าน้องเขาเจ็บฟันนะคะ อ๋อเดี๋ยวไปหาคุณหมอหญิงนะครับครับเอ้ยค่ะ พูดผิด สวัสดีค่ะคุณพยาบาล มันทำอะไรเหรอคะพอดีว่าน้องเขาเจ็บฟันมากเลยอะค่ะก็เลยหาน้องมาโรงพยาบาล
ละครสั้นเรื่อง
อ๋อต้องพาน้องไปที่ห้องหนึ่งแล้วอะค่ะ เดี๋ยวพาน้องไปเคลือบฟลูออไรด์ก่อนนะคะ อ๋อค่ะค่ะ
ละครสั้นเรื่อง
ไปเคลือบฟลูออไรด์ก่อนเลยไปเคลือบฟลูออไรด์ก่อนแล้วค่อยไปถอนฟันเห็นเข้าใจไหม เนี่ยสวัสดีค่ะคุณพยาบาล อ๋อสวัสดีค่ะมาทำอะไรเหรอคะ
อุ้ยหิวขนมมากเลยอยาก
คือเมื่อกี้คือ เขาเจ้าของโรงพยาบาลเขาบอกว่าให้มาห้องหนึ่งไป
พี่ ไปซื้อขนม
มาเคลือบฟลูออไรด์ก่อนนะคะ
JK
อ๋อมาเคลือบฟลูออไรด์ใช่ไหมคะ
รีบไปดีกว่า ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีพาน้องมาเคลือบฟลูออไรด์อะค่ะ
อันน่า
อ๋อถ้าอย่างนี้เดี๋ยวน้องนอนเตียงนอนเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่มารับยานะคะ เดี๋ยว คุณแม่มารับยานะคะ พรุ่งนี้นะคะและก็ รับยาแก้ถอนฟันด้วยนะคะแก้ฟันผุนะคะ ค่ะคุณหมอ ไปอยู่กับ
ถึงหลังคาแล
คุณ พยาบาลเลยไปอ้ยู่กับนางพยาบาลไปอยู่กับพยาบาลเลยนะ
ว แม่คะเอาชิม
ไปถอนฟันด้วยนะ ไม่อยากถอนฟันหนูไม่อยากถอนฟัน
ชิมให้หมดเลย
ยังไงก็ต้องถอนนั่นแหละ
อร่อยมากเลย
เห็นไหม กินช็อกโกแลตมากเกินไป
เช้าวันต่อมา
เอา กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว โอ๊ยป่าน ทำรายงานก่อนยังไม่เสร็จ หนูไม่อยากถอนฟันนะ งั้นเดี๋ยวหมอขอเคลือบฟลูออไรด์เลยนะครับ ไม่อยากถอนฟัน หนูไม่อยากถอนฟัน
อุ๊ยทำไมปวดฟันได้เลยอ่ะไปแปรงฟันดีกว่า
โอ๊ย ป่านนี้คงร้องไห้ไม่หยุดแล้วมั้ง
โอ๊ยแปรงประสาทแล้วก็ไม่หายปวดอีก โอ๊ย เฮ้ย เราปวดฟันอ่ะ
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
ไป มาเลย กินช็อกโกแลต
ป่านนี้คงร้องไห้ไม่หยุดแล้วมั้ง สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ว่าไงเหรอคะ มารับน้องใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องเคลือบฟลูออไรด์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องเคลือบฟลูออไรด์เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว น้องก็ถอนฟันเสร็จแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวมารับยาแก้ถอนฟันนะคะ หรือว่า ยาแก้ฟันผุนะคะ ค่ะค่ะ บอกแล้วว่าอยากกินช็อกโกแลตเยอะมากเกิน เป็นไง พี่หนูเจ็บมากเลยอ่ะ ต้องขอบคุณคุณพยาบาลมากเลยนะคะ ขอบคุณพยาบาลมากเลยนะคะ
บอกแล้ว
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหมก็เห็นกินได้
บอกแล้วว่าอยากกินช็อกโกแลตเยอะมากเกินไป
ไม่อยาก
เป็นไง
ต้องถอน
หาหมอเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ บ๊ายบาย